เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช จากวารสารชัยพัฒนา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา จรรยางาม โรงเรียนบ้านบ่อทอง ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาถ้ำบัวแดงท่าใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ตำบลถ้ำบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการจิรพงษ์บุญเสนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อทอง และรองผู้อำนวยการฉัตรชัยแฝงฤทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อทอง โรงเรียนบ้านบ่อทอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเก้า คน วิสัยทัศน์ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด โรงเรียนบ้านบ่อทอง เป็นองค์กรนวัตกรรมคุณภาพสมัยใหม่ เป็นโรงเรียนต้นแบบสุขภาวะ สร้างทักษะกระบวนการคิดเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมเป็นคนดี มีสมรรถนะตามทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความยืดหยุ่นตามบริบทท้องถิ่น น้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านบ่อทอง ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผนวกกับการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning พร้อมทั้งยังสอดแทรกการทำกิจกรรมจิตศึกษา และกิจกรรมบอดี้สแกน ภายใต้ สอง เงื่อนไข สาม ห่วง สี่ มิติ สาม ศาสตร์มาโดยตลอด โดยมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการวางแผนการดำเนินงาน โดยการนำศาสตร์พระราชา เกษตรทฤษฎีใหม่ มาบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มี สี่ องค์ประกอบได้แก่ องค์ประกอบที่ หนึ่ง นโยบาย ทางโรงเรียนได้กำหนดทิศทาง การพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สอง วิชาการ โรงเรียนมีการวางแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการการเรียนรู้แบบโครงงาน องค์ประกอบที่ สาม งบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผน บริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งมีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน องค์ประกอบที่ สี่ บริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยได้จัดฐานการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ ฐานระบบนิเวศ ฐานพลังงานแสงอาทิตย์ ฐานโคกหนองนาโมเดล ฐานนาข้าวอินทรีย์ ฐานเกษตรธรรมชาติ ฐานโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ ฐานผักออร์แกนิก ฐานผักไฮโดรโปนิก ฐานกล้วยออร์แกนิก ฐานพืชสมุนไพรต้านโควิด เรือนเพาะชำ ฐานหอยเชอรี่สีทอง ฐานการเลี้ยงกบ ฐานปลากินพืช ด้านที่สอง หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านบ่อทอง ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินงานทั้ง สี่ องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล แล้วนำมาวิเคราะห์ วิจัย เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สอง การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สาม สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำ จัดหา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา องค์ประกอบที่ สี่ การวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผล และนำมาปรับปรุงพัฒนาในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่อไป ด้านที่ สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านบ่อทองได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้รู้จักศักยภาพของตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการครอบคลุมทั้ง สาม องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานการดำเนินงาน เพื่อสนับสนุนการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น การผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ การทำเบเกอรี่และกาแฟ การทำน้ำดื่มสะอาด การตัดผม การตัดต่อและลำดับภาพ ให้นักเรียนได้เรียนรู้การวางแผนชีวิตของตนเอง ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวทาง การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน การจัดหาทุนการศึกษา การให้คำแนะนำสำหรับนักเรียน ให้สามารถช่วยเหลือและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สอง กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมนักเรียน ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งชุมนุม หรือชมรม ที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม ประเพณี เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่าของการพอเพียง เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สาม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม ศาสนามาประยุกต์ใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนทำให้ผู้เรียนเป็นผู้มีจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างน่าชื่นชม มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทั้งในโรงเรียน ชุมชน และสังคม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ สี่ การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรนับเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนบ้านบ่อทองได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงมีการดำเนินการดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การพัฒนาบุคลากร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านบ่อทอง มีการสร้างความตระหนักและความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีโครงการพัฒนาบุคลากรที่สร้างความตระหนักให้กับบุคลากรอยู่เสมอ และบุคลากรได้รับการพัฒนาศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ พร้อมทั้งส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ สอง การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร มาส่งเสริมการดำรงชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อปรับปรุงและขยายผลให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ด้านที่ ห้า ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ จากที่ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านบ่อทอง ประสบผลสำเร็จในการจัดการศึกษา สามารถมองเห็นภาพของความสำเร็จได้ดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง สถานศึกษา โรงเรียนบ้านบ่อทอง เป็นสถานศึกษาที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านบ่อทอง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสุขภาวะ ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ชนะเลิศระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ สอง ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักการไปปฏิบัติอย่างเป็นเหตุเป็นผล การพัฒนาตนเองของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อทองมีดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การจัดการโรงเรียนสุขภาวะระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม การนำเสนอผลงานนวัตกรรม ผลงานวิจัยองค์ความรู้ และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่มีการนำไปขยายผล หรือประยุกต์ใช้ในหน่วยงานสถานศึกษาระดับภาค ได้เข้าร่วมการระดมความคิด โครงการยกระดับพัฒนาท้องถิ่นไทย สี่จุดศูนย์ หลักสูตร การบริหารการจัดการสถานศึกษา และชั้นเรียนยุคดิจิทัล โดยใช้แพลตฟอร์มเป็นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวิทยากรการสัมมนา Education Forum การศึกษาแบบไหนที่ต้องการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับชาติ การจัดการโรงเรียนสุขภาวะระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนประจำปี สองห้าหกสอง รางวัลยอดเยี่ยมนวัตกรรม ผลงานวิจัยองค์ความรู้ และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่มีการนำไปขยายผล หรือประยุกต์ใช้ในหน่วยงานของสถานศึกษา ชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับภาค การจัดการโรงเรียนสุขภาวะระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนประจำปี สองห้าหกหนึ่ง องค์ประกอบที่ สาม บุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรในสถานศึกษาทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักใช้และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน เพื่อส่วนรวมและสาธารณประโยชน์มีดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนระดับชาติ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญเงิน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม การจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ องค์ประกอบที่ สี่ ผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อทองมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในแต่ละระดับชั้น สามารถปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับชาติ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดโครงงานระบบสมองกลฝังตัว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดโครงงานระบบสมองกลฝังตัว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านบ่อทอง เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ และในวันนี้โรงเรียนของเรา พร้อมแล้วในการก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะสร้างผลผลิตทางด้านวิชาการ ภายใต้สองเงื่อนไข สามห่วง สี่มิติ สามศาสตร์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป